ใช้เทคนิคนี้ปลดหนี้ได้แน่นอนค่ะ ข้อแรกนะคะ ต้องวางแผนว่าจะใช้หนี้หมดในระยะเวลาเมื่อไหร่นะคะ หลายคนนะคะไม่วางแผนทางการเงินเลยนะคะ ก็จะใช้แบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วเมื่อไหร่จะใช้หนี้หมดนะคะ ข้อที่2นะคะวางแผนขยายรายได้เพิ่มนะคะ ถ้ารายได้ที่ทำอยู่นะคะ มันเพียงพอในการใช้หนี้เราก็จะใช้หมดไปตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ ข้อ3นะคะเมื่อเราเห็นนะคะช่องทางนะคะที่มีรายได้เพิ่มเราจะมองเห็นไอดอลของเราทันทีนะคะนะแกะรอยไอดอลของเราแล้วก็ลงมือทำตามเขานะคะ ข้อที่ 4 ในระหว่างทางที่เราลงมือทำนะคะ อย่าท้อเด็ดขาดนะคะ เหนื่อยนอนพักหายเหนื่อย จนนอนพักไม่หายจนนะคะ และมีหนี้นะคะ นอนพักหนี้ก็ไม่หมดนะคะ จะต้องลงมือทำด้วยค่ะ สุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ ต้องสร้างพลังนะคะ ให้ตัวเองนะคะมีความสุขในการทำนะคะ ในระหว่างทางที่เราทำใช่ไหมคะ เราจะทำด้วยความสุขแล้วเราก็จะไม่เหนื่อยนะคะ ยังไงปลดหนี้ได้แน่นอนเลยค่ะ